เดินหน้าปฏิรูป
คุณผู้ชมคะในช่วงที่ผ่านมาประเทศไทยต้องเผชิญกับอุทกภัยน้ำท่วมและภัยแล้งค่ะทำให้เราได้เห็นความจริงในข้อหนึ่งที่ว่าชาวนาไทยนั้นยังขาดแคลนเมล็ดพันธุ์ข้าวที่มีคุณภาพและไม่สามารถผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวสำหรับในฤดูกาลถัดไปได้ยังคงต้องซื้อเมล็ดพันธุ์มาปลูกซึ่งก็ถือว่าเป็นต้นทุนการผลิตที่พวกเขาไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ค่ะวันนี้มีกลุ่มเกษตรกรที่เขาประกาศว่านะคะจะช่วยให้ชาวนามีเมล็ดพันธุ์ที่ดีไว้ใช้เองได้ค่ะเพียงแค่ใช้วิธีการปลูกข้าวลงในถุงพลาสติกเท่านั้นใช่ค่ะคุณผู้ชมฟังไม่ผิดแน่นอนค่ะนี่คือการปลูกข้าวในถุงพลาสติกหรือว่าการปลูกข้าวนาถุงนั่นเองค่ะ
ช่วงคนไทยหัวใจอาสา คุณผู้ชมครับในยุคที่ชาวนาต้องทำนาเพื่อแข่งขันผลิตข้าวให้ได้ปริมาณมากๆมีจำนวนมากกว่าชาวนาที่ผลิตข้าวเพื่อกินเองทำให้วิถีการทำนาของชาวนานั้นเปลี่ยนไปจากที่เคยทำการเกษตรแบบปราณีตเช่นเคยทำนาดำก็หันมาทำนาหว่านจากที่เคยคัดพันธุ์ในช่วงที่ต้นกล้าเจริญเติบโตก็ไม่มีใครเสียเวลามาคัดเมล็ดพันธุ์อีกต่อไปเพราะนิยมไปซื้อเมล็ดพันธุ์ข้าวทั้งง่ายและไม่เปลืองแรงโดยในแต่ละปีชาวนาไทยมีความต้องการเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพมากถึงปีละ 300,000 ตันนั่นจึงเป็นเหตุผลที่กลุ่มเกษตรกรวันวันวันแห่งจังหวัดสุรินทร์เล็งเห็นช่องทางในการเพิ่มมูลค่าของข้าวโดยการเน้นปลูกเพื่อขายเมล็ดพันธุ์เป็นหลักครับ
ปัญหาของชาวนาเองเนี่ย ในประเทศไทยที่เห็นชัดๆเลยนะคะว่าเอ๊ะทำไมผลผลิตก็น้อย ราคาข้าวก็ตกต่ำข้าวก็ปนสายพันธุ์อื่นอีก และจะทำยังไงที่แก้ปัญหาตรงนี้ได้ ซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ ทั้งเรียนรู้จากหน่วยงานภาครัฐ เช่นว่าของกรมการข้าวโดยศูนย์วิจัยข้าว ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวจังหวัดสุรินทร์นะคะสำนักงานเกษตรก็เรียนรู้แล้วก็มาประยุกต์ใช้นะคะ ตั้งแต่ปี 58 กอรมนจังหวัดสุรินทร์นะท่านก็มาดูแล้วก็มาช่วยส่งเสริมนะคะได้มีงบประมาณเรื่องของค่าถุงสนับสนุนตรงนี้นะคะ แล้วก็ทางกรมนสุรินทร์ที่ได้ร่วมโครงการกับเราก็ได้นำเสนอผลงานนี้ค่ะ เข้าประกวดแข่งขันผลงานประจำปีของกรมนส่วนกลางนะคะ ก็ปรากฏว่าได้รางวัล การบริหารดีเด่นด้วยนะคะ ก็ถ้าพูดไปแล้วก็คือได้ชนะเลิศที่1นั่นแหละค่ะ ก็เป็นเหตุให้ได้เอาโครงการนี้ค่ะ เราก็เลยได้เป็นตัวแทนกรมนภาค 2 ไปนำเสนอผลงานนวัตกรรมข้าวนาถุงต่อท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ทำเนียบรัฐบาลด้วย
การปลูกข้าวนาถุงของกลุ่มเกษตรกรวันวันวันใช้หลักการสร้างความเครียดให้กับต้นข้าวด้วยการปลูกข้าวในถุงดำที่มีความหนาพิเศษขนาด 9x18 นิ้วใช้ดินผสมกับปุ๋ยหมักและปุ๋ยอินทรีย์ที่ทางกลุ่มผลิตขึ้นเองปลูกข้าวถุงละ 3 เม็ดดูแลรดน้ำและใส่ปุ๋ยตามปกติสามารถวางถุงได้ในพื้นที่ทั่วไปซึ่งเป็นการแก้ไขปัญหาเกษตรกรที่มีพื้นที่น้อยหรือปัญหาขาดแคลนน้ำทางการเกษตรเข้าพื้นที่นาของตัวเองซึ่งกลุ่มเกษตรกรวันวันวันได้จัดทำศูนย์สาธิตการปลูกข้าวนาถุงในพื้นที่1ไร่สามารถวางถุงได้มากถึง 4,000 ถุงซึ่งพวกเขาบอกว่านี่คือหลักการเดียวกับการทำนาดำที่เกษตรกรสามารถเดินดูต้นข้าวของตนเองได้อย่างสะดวกสามารถลดการปลอมปนของสายพันธุ์อื่นอย่างได้ผลด้วยครับ
ข้าวปนสายพันธุ์อื่นมันเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ราคาข้าวตกต่ำค่ะโรงสีเขาจะมองอยู่2อย่างหนึ่งมองว่าเปอร์เซ็นต์ต้นข้าวหรือกรัมข้าวนะคะเมื่อเขาไปกระเทาะดูเนี่ยไปวัดดูเนี่ยว่ามันสูงหรือต่ำถ้าสูงคุณจะได้ราคาสูงอีกอันนึงบางคนเนี่ยเปอร์เซ็นต์ต้นข้าวสูงแต่ปรากฏว่ามีข้าวปนสายพันธุ์อื่นก็ราคาก็ตกต่ำแน่นอนก็เลยมาคิดนะชนก็มาคิดว่าเอ๊ะทำยังไงเราจะสามารถทำข้าวให้มันไม่ปนได้ ทีนี้ก็เลยได้มาลองผิดลองถูกค่ะก็ตั้งแต่ปี 2558 นี่แหละค่ะเราก็ทดลองปลูกข้าวในภาชนะต่างๆเช่นในถังในกะละมังนะคะในบ่อปูนแม้กระทั่งในกล่องโฟมนะคะและก็วัสดุเหลือใช้ต่างๆนะคะก็ปรากฏว่า มาปลูกข้าวในถุงเนี่ยได้ผลดีที่สุดหนึ่งก็คือว่าปลูกในภาชนะสีดำคือระบบการแตกรากของต้นข้าวเนี่ยดีกว่าภาชนะสีอื่นๆนะคะอย่างแรกเลยดีที่สุดตรงที่ว่าต้นทุนต่ำที่สุดและการจัดการดูแลเนี่ยดีที่สุดง่ายที่สุดเพราะฉะนั้นข้าวนาถุงเนี่ยก็เปรียบเสมือนข้าวนาดำเพียงแต่ว่าที่เราไม่ดำนา ในแปลงนาเพราะว่าเราจะทำเป็นพันธุ์ข้าวที่บริสุทธิ์
ก็จังหวัดสุรินทร์มีชื่อเสียงด้านข้าวนะครับมากๆจังหวัดหนึ่ง แต่ก็ทุกปีก็มักได้รับผลกระทบจากฤดูกาลนะครับ ฝนแล้ง นะครับหรือน้ำท่วมนะครับผลกระทบดังกล่าวนี้ก็เมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับไม่เพียงพอนะครับได้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกรมการข้าวก็มาคุยกันว่าเราจะแก้ปัญหาเหล่านี้ได้อย่างไรนะครับ ก็เลย จะหาวิธีการในการทำนาที่โดยไม่ใช้ที่นานะครับ ก็ได้มาพบกับกลุ่มเกษตรกรวันๆนะครับเราก็ได้ร่วมทำงานร่วมกันปลูกข้าวโดยไม่ใช้ที่นาซึ่งในปีนี้ ทางศูนย์วิจัยข้าว ก็ได้มีการเซ็นรับรอง กลุ่มที่เข้าร่วมโครงการนี้ว่าเป็นกลุ่มที่สามารถปลูก และก็ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว คุณภาพให้ใช้ได้เองนะครับ
จากนโยบายของภาครัฐที่มุ่งเน้นส่งเสริมให้เกษตรกรรวมตัวกันเป็นกลุ่มและมีการเชื่อมโยงกันเป็นระบบเครือข่ายกลุ่มเกษตรกรวันวันวันจึงได้สร้างเครือข่ายสมาชิกให้มีการนำวิธีการปลูกข้าวนาถุงแบบอินทรีย์ไปใช้ในพื้นที่ของตนเองเวลาหมดฤดูทำนาดินและถุงก็สามารถนำไปใช้ในการปลูกพืชผักอื่นๆต่อได้โดยไม่ต้องลงทุนใหม่ครับ
เราเริ่มมาเรื่องนวัตกรรมนาถุงเนี่ยเราเริ่มแค่งานเดียว ค่ะแต่ก็จะได้ตัวนี้ไปต่อยอดเป็นข้าวเมล็ดพันธุ์ข้าวต่อดูแลง่ายค่ะเราไม่ต้องไป ลงรอน้ำฝนรออะไรพวกนี้เพราะว่านาถุงเราจะดูแลง่ายค่ะ เพราะว่าเราลดให้น้ำให้ปุ๋ยแล้วก็ถอนวัชพืชเนี่ยมันดูแลได้ใน ง่ายขึ้น
เป็นคนที่ชอบด้วยได้จริงๆค่ะเราได้ไปพัฒนาที่บ้านของเราเนาะ พอเสร็จจากข้าวเราก็ปลูกผัก ทุกวันก็ยังปลูกอยู่อย่างเงี้ยค่ะมันก็ได้ แล้วก็พัฒนาตัวเองก็สุขภาพก็ดีขึ้นมากนะถ้าพูดถึงตั้งแต่เราไม่กินข้าวเคมีนะ มันเปลี่ยนมาเยอะเลยนั่นแหละค่ะชอบตรงนี้มากๆเลยก็อยากให้ทุกคนเนาะ ช่วยกันรณรงค์ ถึงจะไม่ได้ช่วยใครก็ช่วยตัวเองก่อนแล้วก็ค่อยๆบอกต่อกันไปก็จะ มีพื้นที่เล็กๆน้อยๆหน้าบ้านข้างบ้านก็มันก็ไม่ได้เปลืองอะไรค่ะ
ก็ได้เมล็ดพันธุ์ข้าวที่บริสุทธิ์แล้วก็ไม่มีปนเลย อย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ได้ความรู้แล้วก็ในกลุ่มก็ มีความสามัคคีในกลุ่มพอถึงเวลาเราก็มาร่วมกิจกรรมด้วยกันอย่างเงี้ยนะคะก็จะได้เรียนรู้ในกลุ่มไปด้วยแล้วก็ พวกสมาชิกที่มาเขาก็ ดีนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า หลังจากที่เราเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วเราก็มาปลูกผักปลูกพืช ที่เราอยากจะทานปลูกข้าวโพดปลูกถั่วปลูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ได้อีก
ทำไมเราต้องไปโอบอุ้มคนอื่น คือสิ่งที่นชนคิดเสมอนะคะคือว่าถ้าเกิดเราเนี่ยคนไทยเราหรือคนบนโลกเนี้ยเรารู้จักเสียสละคนละเล็กละน้อยนะคะมีจิตอาสานะคะ ทำความดีด้วยหัวใจ คือถ้าเราเนี่ยรู้จักที่จะทำอะไรในสิ่งที่เรารักเราชอบและแบ่งปันให้กับผู้อื่นแบ่งปันให้กับสังคมเนี่ย คือเชื่อว่าบ้านเมืองเราโลกใบนี้จะน่าอยู่สิ่งที่เรามองก็คือว่าเราเดินตามในหลวงของเรานะคะตั้งแต่ พ่อหลวงรัชกาลที่9นะคะในเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเราก็ทำอย่างนั้นมาเสมอเพราะฉะนั้นอย่างนชนเองเนี่ยชอบเรื่องการเกษตรแล้วก็พอเรามาทำเรื่องข้าวเราก็ยิ่งชอบไปกันใหญ่นะคะก็เลยว่าถ้างั้นเนี่ยเราก็เลือกที่จะแทนคุณแผ่นดินเนี่ยด้วยเรื่องนี้ค่ะเป็นอย่างนั้นค่ะ
มีกลุ่มเกษตรกรกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มก้อนในการ รวมตัวกันทำตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ขั้นที่ 3 ทางศูนย์ประสานการแบบที่ 1 เองในปัจจุบันเนี่ย ก็พยายามที่จะส่งเสริมกลุ่มที่มีรายได้ต่ำกว่าเกณฑ์จปท.ซึ่งพูดง่ายๆว่ามีความยากจนที่สุด นะแต่ว่ามีความเข้มแข็ง มีความรักความสามัคคีปรองดองกันกลมเกลียวกันอย่างยิ่ง และ ยึดมั่นในศาสตร์พระราชา ยึดมั่นในหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงภารกิจหลักของศูนย์ประสานการที่ 1 ในปี 2563 ที่จะทำต่อไป
คุณผู้ชมคะข้าวนาถุงเป็นนวัตกรรมใหม่ที่กลุ่มเกษตรกรเขาได้ทดลองปลูกเมล็ดพันธุ์ข้าวแล้วได้ผลดีค่ะ ซึ่งวิทยาการนี้หากใครสนใจนะคะ ลองศึกษาเพิ่มเติมได้และติดตามการขยายผลได้ในครั้งต่อไปค่ะ ก่อนจากกันวันนี้ค่ะขอเป็นกำลังใจให้กับทุกภาคส่วนนะคะ โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ที่ทำงานส่วนหน้าในการต่อสู้กับโควิด -19 ค่ะ ส่วนเราคนไทยก็จะช่วยได้เหมือนกันนะคะ แค่เราทุกคนอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติค่ะ ขอให้เราทุกคนอดทนแล้วประเทศไทยจะผ่านวิกฤตนี้ได้อย่างแน่นอนค่ะ วันนี้รายการเดินหน้าปฏิรูปขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
เดินหน้าปฏิรูป